อ่าที่ไหนอ่ะ บ้านเดียวบ้านเดียวที่ไหนอ่ะ จะไปจังหวัด จะไป Oh my god โอเคค่ะพี่ค่ะ
Let's go เลย
อ่ะใช่ ร้อนมาก อ่ะ พี่ค่ะอันนี้สถานที่ อ่ะสักครู่สักครู่
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวหาชื่อจำเลย
ตำบลโคอาสำโรง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนาวงประชาพัฒนา
อ่ะอันนี้สถานที่
ชื่อโรงแรม
ใช่ใช่ใช่ โอเค
ชื่อโรงแรม
ชื่อลงอ่า
name
อ่า
name ที่พัก
English name ไม่ใช่ภาษาไทยจังหวัดกาญจนบุรี
จะนะบุรีจะนะ
จัน จันทบุรีอ่ะ3 ชั่วโมงถึงแล้วค่ะ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงสองประมาณ2
ใช่
ชั่วโมงเกือบ 3
2 ชั่วโมง 42 นาที
ใช่ ใช่ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ โอเคค่ะ ชาเรือชาเรือชาม้าเที่ยวบ้าน จังหวัด จังหวัดพี่คะจังหวัดอะไรล่ะเนี่ย
กาญจนะ
จังหวัดจันทระ
กาญจนะ
จังหวัด
กาญจนะ
จังหวัดกาญจนบุรี
เค Very good.
ใช่ For red as a อ่า อ๋อใช่ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะคุณสอง
เดี๋ยวแวะรับข้างหน้า
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจดีมากใจ
ไปแป๊บเดียวหนูให้เขาเดินออกมาแล้วมันยังไม่เดินออกมา
ดีใจมาก ดีใจมากดีใจดีใจดีใจมาก
หนูให้เด็กมันเดินออกมาแล้วมันยังเดินออกมาไม่ถึง
ดีใจ Hi สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hi โอ้มันแหละ ทุกคนสวัสดีค่ะ ชาเรือชามาเที่ยวบ้านจังหวัดกาญจนบุรีดีใจดีใจมาก
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปทางถนนสะพานนนทบุรีขับต่อไปบนถนนหมายเลข 307 อีก 7 กิโลเมตร
ไม่กินไม่กินไม่ได้ ไม่ได้ แม่รู้ฉันไม่ให้ แม่กินอาหาร แล้วก็ แม่งอนแล้ว <laughs> นอนแล้ว โอเคโอเคขอบคุณค่ะชาลงเอาค่ะชาลงอ่าที่ไหนอ่ะ ปั้นเตี๋ยวปั้นเตี๋ยวที่ไหนอ่ะ เฮ้ย ที่ไหน เลยมา อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอันนี้ค่ะอ่ะ เอ๊ะ อ่ะโอเคค่ะอ่ะอ่ะอ่ะ สวยมาก ไอ้นี่เป็นเดี๋ยว โอ้โห อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว้าวเจ้าตัวไทยเจ้ ไม่เล่น ว้าว ว่ายน้ำที่นี่สวยมาก ที่นี่สวยงามมาก เอ๊ะ 冷吗？冷吗？เข้ามาเข้ามาเข้ามา แล้วนี่อ่าดีไอ้นี่ไม่ผ้า ไอ้นี่ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำข้างนอก ไอ้นี่ ห้องน้ำที่ ห้องน้ำห้องน้ำที่นี่ โอ้ อันนี้ห้องน้ำไม่มีแอร์อันนี้ พูพูพู ร้อนมากร้อนมาก อันนี้ตู้เย็น ว้า อันนี้长瓜ที่บ้าน มีเหี้ยไม่มีเหี้ยแบบ โอเคแล้วมั้ย โอเคแล้วมั้ย อ๋อ ลบประตูไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวันเซ็วันเซ็ สวัสดีค่ะอ๋อ พี่ค่ะลบประตูไม่ได้
ได้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ได้อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
เนี่ยแล้วก็ดัน เนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ได้ เนี่ยตรงนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอันนี้
เนี่ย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 มันจนเนี่ยแล้วก็กดเนี่ย
อ่ะ
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้ไม่ได้
ได้ได้อ่า
อย่ามา ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
อ่ะ จริงเหรอ
ต้องล็อก
ลบประตูไม่ได้ อ่า อ่า
เนี่ย
อันนี้ พี่ค่ะอันนี้เอาเปลี่ยนแล้ว อันนี้เอาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ เอาไว้
อ๋อโอเคอ๋อ来吧来吧โอเคไม่เป็นไรพี่ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมมันไม่อยู่ล่ะ
ไม่เป็นไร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 พี่คะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นที่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เซเว่น
อ่ะ对
อยู่
อ่ะเล่นเล่นเล่น
เดินไปได้เดิน
เล่นเล่นทั่ว来นาที
ออกจากหน้าประตูไปตรงเนี่ยออกไปนี่ก็ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
นะออกตรง
เล่นทั่ว来นาทีอ่ะ
สัก2 นาที3 นาทีเนี่ย
3นาที
นี่
ข้างนอก
ข้างนอก
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ผ่าทำเงิน ปันเดียวอันนี้ลิงแม่นางลิงแม่นางปันเดียว <laughs> ตรงไปค่ะเซเว่นตรงไป3นาทีเล่น3นาทีโอเคค่ะโอเคโอเค อ่าหิวหิว กินหนังกินหนังกินหนังมาก เซเว่นอีเลฟเว่น อ่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นที่ไหนอยู่ไหนอ่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ไหนอ่ะไม่รู้吗ไม่รู้อ่ะ อ่ะไม่รู้ไม่รู้ ที่ไหน ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะไก่มาก ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะฉันไม่เหมือนอ่ะ รู้เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ไหนไหม
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องออกไป เนี่ยครับถนนที่ขนานกันเนี่ยครับ
อ่ะ อันนี้ต้องไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
เลี้ยวซ้ายครับ
อ่ะ
เลี้ยวซ้ายครับ
อันนี้ทั่วไหลนาทีอ่ะ
อ๋อใกล้มากเลยครับ
ไก่มากใช่ไหม
ครับ
ไก่อ่ะไก่อ่ะ
เดินนะครับ เดินเหรอ
ไก่อ่ะเรื่องไก่อ่ะ
ไกล
ไก่ค่ะรถนาทีอ่ะ
เอารถไหมเดี๋ยวขับไปส่ง
ทั่วไหลนาทีอ่ะ
ถ้าเดินนะครับ ถ้าเดินก็ประมาณ
อ่ะ
10 นาทีแหละเพราะว่า
สี่
คือตรงข้ามไปตรงนี้เลยเนี่ยเป็นเซเว่นแต่ว่าเราต้องเดินอ้อมถนนไปทางโน้น
ตัว อ่ะ อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ
ครับเอารถไปส่งไหม
อ่ะไม่เป็นไรค่ะฉันเลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เซเว่นอีเลฟเว่น ว้าวอ่ะมึง 哇塞哎呀哇天你谁啊妈哇啊เซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่นอีเลฟเว่น หิว เหนื่อย ร้อน ร้อน ร้อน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 มากเลยร้อน ไม่มีเซเว่นเลยอ่ะเซเว่นที่ไหนอ่ะ มึงแล้วมึงเนี่ย เซเว่นเลยที่นี่ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินเลย กาแฟ ไป ไม่ใช่มาจะมาโรงเรียน เหนื่อยมากเหนื่อยมากจังหวัดกาญจนบุรี สวยมากสวยมากสวยมากเจ้าไหม กินแล้วค่ะ
ค่ะ
กินข้าวแล้วค่ะ
ยัง
ไม่กินข้าวค่ะ 这个อ๋อ
ไปเซเว่นเหรอ
ไปเที่ยวอันนี้พี่ค่ะรู้อันนี้ มีอาหารไหม
อาหารตามสั่ง
อาหาร就是ลุงอาหาร ร้าน
ร้าน
อาหารร้าน
เซเว่นเซเว่น
เซเว่น
ค่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่มี
<laughs> ไม่มีแล้ว
แถวนี้หายาก
อ๋ออันนี้มีวินไหมวิน
ค่ะ วินมอไซค์
ใช่วินมอไซค์มีไหมไม่มี
ต้องโทร
ฉันยังไม่ ฉันยังมึงแล้วไม่มี
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
โอเคได้ไหมนี่พี่ค่ะพี่ค่ะรู้แล้วก็ อันนี้ มีซันนูสถานที่ไหม
จะอ๋อสถานที่ ต้นจามจุรียักษ์
ฮะยะ
ต้นจามจุรียักษ์
ต้นจ่าจุยยะ
ใช่ค่ะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อไก่มั้ย
ตรงไปเนี่ยค่ะตรงไปประมาณ7-8 กิโล ถ้าขับรถ
เจ๊ อ่า
ถ้าขับรถไปก็ประมาณ10 นาทีถึง
อันนี้ไม่มีแท็กซี่ไม่มีวิ่งอ่ะ
วิ่ง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีค่ะแถวนี้ไม่มีวิ่งค่ะ
ไม่มีวิ่งไม่มีแท็กซี่อ่ะ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
ใช่ อ่ะ
อ่ะแล้วมาไงคะเนี่ย
ฮะ
มายังไงคะ
มายังไงชาวบ้าน
อ๋อ
มายังไง
ใช่ค่ะมาที่นี่ยังไง
อ่า Grab
อ๋อมาแก๊ปอื
Grab
ม
那个สถานที่ สถานที่ไหนอ่ะ那个
ต้นจามจุรียักษ์
สถานที่สนุสถานที่那个
สถานที่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ กองผสม
กูเกิลมีไหม
อ๋อ Google อืม
那个ภาษาไทยภาษาไทย
ขอโทษนะคะ
อ่ะ <laughs> อืม โอ้ แล้วก็มีอาหารร้าน吗？
อาหารมีไปตรงนี้หน่อยนึงอะค่ะเป็นร้านอาหารไทย เป็นของไทยเป็นชื่อร้านอาหารไทยเสรี
ไกล吗？
ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
ไม่ไกล
ใช่เราสามารถเดินไปได้
ฉั นไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนอันนี้มีร้าน
อ๋อ
อืม
เดินไปจะอยู่ฝั่งค่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ
ฟังตรงค่ะ
ใช่จะเป็นร้านกระจก
อ๋อ กระจกอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ที่ไหนสนุกสนุกอีกไหม
มีที่
อ๋อมีที่ไหนสนุกสนุกไหม
มีที่ไหนสนุกสนุกอีกไหม
ใช่ มีที่ไหนสนุกสนุกไหม
วันนี้วันเสาร์ก็จะมีถ้าไปหาของกินต้องไปถนนคนเดิน
อ่า คนเดินอ๋อ
สกายวอล์กในเมือง
เออ
ค่ะ วันนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์
อ่า อ๋ออาหารค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออาหารโอเคค่ะ
ต้องเรียกแก๊ปมารับเข้าไปในเมือง
อ่า哎呀ไม่มีรถ
ไม่มีรถ
อ่า
ไม่มีเลยถ้า
ไม่มีรถ
ใช่ถ้านี้ไม่มีให้เช่าค่ะ
อืม เล่นเล่นไม่ได้อ่ะเล่น
เดินไกล
ใช่เล่นไก่มาก
ไกล
ใช่
ใช่
โอเคเจอกันค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีร้าน เดือมีภูเขาแล้วก็ แล้วก็เข้าไปภูเขาได้ไหม 哎呀ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยตัวไม้
เมืองไง
อะ
เข้าเมืองใช่ไหม
ข้ามูล อ่า ขาหมุน <laughs> อันนี้อะไรอะขาหมุนอ่ะ ภาษาไทย
เข้าเมืองใช่ไหม
ขาหมุน อ๋อขาหมุน อันนี้ไก่ไหม ไก่อ่ะอ๋ออ๋อไก่อ่ะเท่าไหร่นาทีอ่ะ
ก็ประมาณ
20นาทีโอ้ไก่มากอ๋อ โอเคเจอกันค่ะพี่ค่ะ ฉันได้ยินเสียงแล้วก็พวกเขาฉันได้ยินเสียง อ่าที่นี่สวยงามมากอันนี้อากาศเกิดมาก อันนี้มีว่าแล้วก็ฉัน ไม่ได้เข้ามา อันนี้ อันนี้เล่นได้อ่ะเล่นได้อ่ะอะไรอ่ะ
เดินขึ้นไปเลยนู่นน่ะ
อันนี้ ชาวบ้านได้ไหม
ได้
อ๋อชาวบ้านได้อ่ะ
Yeah
อ๋อ
เจ็บ
อ่ะ
ไชน่า
อ่ะ在困境
คนจีนไชน่า
อ่ะใช่ค่ะอ่ะ
ขึ้นได้เลยเดินขึ้นไปนู่นแหละ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่มี
อ่ะอันนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
นิดหน่อย
อันนี้นะค่ะ
Water
อ่ะ
drink free
ฟรีไม่เสือตัว
ไม่ต้อง
อ่ะไม่ตัว
ฟรี
อ๋อ
บล็อก
อ๋ออันนี้อ๋อเล่นใช่ไหม
บล็อกไว้ โอเคโอเค
ว้าวขอบคุณค่ะพี่ค่ะคุณแสนดีว้าวมาโอ้ส่งมาส่งมาใช่โอ้สวยมากอ่ะอันนี้อ่ะอันนี้สวยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าว้าวตัวนี้แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีตัวนี้สถานที่สวยงามตัวนี้ว้าวแล้วก็ตัวนี้ยังไม่เสร็จ
โก้
Oh my god ที่นี่สวยงามมากอากาศเกินมากโอ้天哪ว้าวโอ้พระเจ้าอ๋อหนูยี่พุพุอันนี้พุพุที่นี่พุพุเยอะมากเดือยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอะไรสวัสดีค่ะ Hi อ่ะไม่มีอาหารไม่มีอาหารไม่มีอาหารขอโทษค่ะว้าวตัวของตัวลิงอ่ะอันนี้ที่นี่ว้าอันนี้ที่นี่ลิงเยอะมาก Hi ส่งมาเอ้าแล้วอันนี้ฝนนะมะฝนนะ有ลิง นี่ ว้าว สวยมาก ว้าว โอ้ my god ว้าว สวยมาก ว้าวแซ่ แล้วก็ ตัวนี้หาไม่เจออาหารแล้วก็ จะไปเซเว่นอีเลฟเว่นกินอาหาร วันนี้โอเคค่ะ กลับบ้านค่ะกโรงเรียน กลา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  อันนี้กินมาม่า มูเย็นวันนี้ หอมมาก แล้วก็รสชาติดีมาก ฉันจะไปกินอันนี้มาม่า กิน ว้าว อันนี้ ฉันประสบการณ์ครั้งแรก เช็คอิน ห้อง ไม่ผ่าห้องใช่ ตัวนี้ห้องเอกลามาใช่ ไม่มีแล้ว ทุกคนละหายสบายนะ